เอิงเออเอิงเออชะเอิงเอิงเออชะเอิงเอ้ย มาวันนี้ชุมชนบ้านแหลมขอต้อนรับคุณพระโตะที่แวะมาที่นี่ ฉันร้องมายังไงก็ไม่ครบ
ฉันร้องมายังไงก็ไม่ครบ
ฉันขอเชิญพบกับชาวชุมชนตำบลบ้านแหลมสวัสดีจ้า
ภาพวิถีชีวิตดั้งเดิมของที่นี่เมื่อ100 กว่าปีก่อนยังคงมีให้เราได้สัมผัสนะครับ เหมือนกับว่าเราได้ย้อนเวลากลับไปสู่อดีต ที่นี่ครับชุมชนตำบลบ้านแหลมอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีจ้า วาชา ไป ไฮไลท์ที่ขาดไม่ได้เมื่อมาชุมชนบ้านแหลมก็คือการล่องเรือชมอัตลักษณ์ชุมชนครับ เพราะว่าตลอดสองฝั่งลำน้ำเรียงรายไปด้วยบ้านทรงไทยโบราณ และวัดเก่าแก่ที่มีประวัติยาวนานครับ
อย่างวัดป่าพฤกษ์แห่งนี้ ใครที่มาบ้านแหลมก็ต้องแวะมาไหว้หลวงพ่อสีแสง พระพุทธรูปสำคัญของวัดป่าพฤกษ์ครับ
พี่โตมาลองเล่าประวัติที่นี่ให้ฟังหน่อยดิฮะ
ครับที่ชื่อตำบลบ้านแหลมเนี่ยเพราะว่าเราปลูกบ้านเรือนไทยขนานกับสองฝั่งแม่น้ำสุพรรณบุรี ก็จะมีเส้นทางเสด็จประพาสต้นของรัชกาลที่5นะครับแล้วก็ย้อนรอยกวีเอกสุนทรภู่นะครับก็จะมีเส้นทางที่ว่ามีความสำคัญของเมืองสุพรรณบุรีบ้านฉันนะครับแล้วก็ประเพณีริมฝั่งแม่น้ำสุพรรณบุรีเราจะมีเยอะมากนะครับก็เป็นเรียกว่าท่องเที่ยววิถีไทยกับสายน้ำบ้านเราเราก็อยากให้ท่องเที่ยวมาสัมผัสมาเที่ยวบ้านฉันนะครับมาแล้วหลงรักไม่มีหลงทางหรอกจ้า
นอกจากภาพวิถีชีวิตกับสายน้ำที่งดงามแล้วยังมีของดีต้องบอกต่อนะครับ เรื่องความอร่อยของอาหารย่านนี้ไงครับโดยเฉพาะขนมไทยโบราณที่รสชาติดีและสีสันสวยงามแบบนี้เลยครับ จากนั้นพี่โสพลก็พาผมไปช่วยคุณยายโสภา แม่ครัวสูตรเด็ด เพื่อเปิดตำรับน้ำพริกเผาสูตรโบราณครับ ขอบอกเลยครับว่าเป็นน้ำพริกเผาที่อร่อยที่สุดที่เคยกินมาเลยละครับ ธูปหอมพรหมเศรษฐีหลากสีประจำวันเกิด ซึ่งสีของธูปก็มาจากสีของธรรมชาตินะครับ อย่างสีเขียวสกัดมาจากใบเตย ขั้นตอนการทำเนี่ยเหมือนง่ายครับ แต่ต้องเรียนรู้กระบวนการอยู่นานเลยทีเดียว ธูปหลากสีแบตากแดดสะพรั่งแบบนี้ เหมือนกำลังบูชาพระอาทิตย์เลยนะครับ หมวกเก๋ๆใส่แล้วเท่ๆจักสานจากผักตบชวา ไอเดียสร้างสรรค์งานฝีมือหัตถกรรมของคนในชุมชนบ้านแหลมครับ มนต์เสน่ห์แห่งบรรยากาศวิถีไทยใกล้กรุงแบบนี้ยังคงรอคอยให้เรามาสัมผัสสร้างประสบการณ์และความทรงจำที่ดีนะครับ แล้วคุณจะตกหลุมรักจนอยากกลับมาอีกหลายๆครั้งครับ ชุมชนตำบลบ้านแหลมยังมีฐานการเรียนรู้ที่หลากหลายและอาหารพื้นบ้านอร่อยๆอีกมากมาย ให้เราได้เรียนรู้วัฒนธรรม ประเพณี ประวัติศาสตร์ และวิถีชีวิตชุมชน ริมแม่น้ำสุพรรณบุรีครับ บ้านแหลมอำเภอบางปลาม้าสุพรรณบุรี ใกล้กรุงแบบนี้ไปเที่ยวได้ทั้งแบบวันเดียวไปกลับ หรือจะพักค้างคืนก็มีโฮมสเตย์ให้เลือกพัก ไปแล้วรับรองต้องหลงรักแน่นอนครับ
แล้วกลับมาเที่ยวอีกนะ
ชุมชนบ้านแหลมแสนดีใจได้ไปถึงไกล ให้คนทั่วโลกได้รู้ได้เห็นภูมิใจหนักหนาที่มา กันเอ่ยอาชาชาชา อาชาชาชาหน่อยแม่เอ่ย